สำหรับพิธีกรรมงานบุญเริ่มในเวลา 19:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น พระปลัดสิริชัย ธานวโรท่านประธานสงฆ์ได้จุดประทีปบูชาพระประธาน พร้อมทั้งนำบูชาพระรัตนตรัย ทั้งยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายโคมวิสาขประทีปประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยมีกัลยาณมิตรยุพิน กัลยาณมิตรดิเรก ธรรมปรีชา กัลยาณมิตรดารา กัลยาณมิตรประกิต สุภาพิโรธ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต จุดวิสาขประทีปตามเสียงของหลวงพ่อธรรมชโย เมื่อถึงเวลาสว่าง คณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมประกอบพิธีจุดโคมวิสาขประทีปน้อมถวายเป็นพุทธบูชา โดยท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวเชิญคณะประธานโคมเอก ประธานโคมรองพิเศษ1คณะ ประธานโคมรอง7คณะ และเจ้าภาพโคมประทีป11คณะ และสาธุชนได้ประกอบพิธีจุดวิสาขประทีปน้อมถวายเป็นพุทธบูชาตามลำดับ จากนั้นได้ประกอบพิธีเวียนประทักษิณ3รอบ เพื่อน้อมสักการะ ตอบพระคุณอันไม่มีประมาณของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งยังได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตและแผ่เมตตาตามเสียงของหลวงพ่อธรรมชโย ในการนี้ประธานบุญพิธีและคณะเจ้าภาพทุกท่าน ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยมาถ่ายทอด เพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมีค่ะ